เหมือนยืนหลับอะเหมือนยืนหลับสวัสดีครับ Good morning ครับเฮ้ย
กินสูดอากาศเหรอ
เอ๊ะ ทำมันแซวพี่เหรอ ถ่ายเหนียงซะเลย <laughs> สวยงามนี่น่าจะกินใหญ่ <laughs> วันนี้ตื่นไม่เร็วไม่สายครับเที่ยงสี่สิบห้าสายไปแล้วสายแล้วแล้วบ่ายโมงสิบห้าต้องไปบรรยายเดี๋ยวรีบลงไปกินกาแฟด้วยเวลาอันน้อยนิดแล้วก็กินข้าวหิวข้าวโชคดีมันบรรยายแบบออนไลน์ก็ไม่ต้องออกไปไหน
ออกดอก
สลับกับกล่องที่เป็นฝ้าของเขานี่ส่งขนมมาให้น้องภูมิเป็นคนชอบกินของหวานที่ไม่หวานเหมือนกันเลยอยากให้พี่อิดลองชิมคุกกี้รสช็อกโกแลตครับคุกกี้ชิ้นละสิบห้าบาทเจ็ดชิ้นร้อยครับอันนี้ห่อละแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมมีเป็นรอบๆค่ะมาดูซิมีคอนเฟลกด้วยนะ นี่ โอ้และอิสระกล้องก็เป็นฝ้าอีกแล้ว อ่าแกะแกะแกะชิมอู้หน้าตาดูน่าสนใจนะความนิ่มของมันล้างมือก่อนเดี๋ยวกลับมาชิม อืม อ่ะ มาเรามาชิมกัน เนื้อมันดูแบบน่าสนใจมากเลยนะ อือหืออือหือมีความนุ่มนี่สิละลายข้างในมีมัชเมลโล่ด้วย อืม ใช้ได้นะรสชาติลองก็อยากโดนก็ไปลองกันครับ อืม อืมดี
กินเตี๋ยวแบบรวดเร็วมาฉันจะป้อนหือกล้วยพวกแกพร้อมกับเกี๊ยวกรอบเพราะนี่คือเส้นเล็ก crunchy แต่แบบไม่ค่อย crunch เท่าไหร่นะเกี๊ยวเหนียวเหนียวอ่ะอ่ะอ้ำคำโตโปบูมอ่ะ อืม <laughs> แม่แปลให้หน่อย
อ้าวไม่ทันดู sorry
ลูกชิ้น
อ๋อ ลูกชิ้น ลูกเล็กนิดเดียว ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
แล้วก็มีอันนี้ครับเมื่อคืนสั่งสมบูรณ์
ใช่ เดี๋ยวสั่งสมบูรณ์โภชนา เขาทำข้าวกล่องดีนะ
อืมแล้วก็เนี่ยเหลือข้าวผัดไว้
เปรี้ยวนะ
อันนี้เออเรียกว่าน้ำมะนาวใส่น้ำปลา อ่ะอ้าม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 เออ
ร้านนี้ไม่ใส่ผัก แล้วก็ใส่กุนเชียงด้วยที่รักน่าจะชอบใช่ไหม
อร่อยมาก
อืม อร่อย
ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละแต่ก็โอเคแลกมาด้วยราคานะคุณภาพหรือว่ารสชาติก็ใช้ได้เลยเหลือเวลาอีกห้านาทีแล้ว <laughs> กูจะต้มกาแฟทันไหมเนี่ย
ลองชิ้นต่อไป ร้านน่ารักจังเลยนอนนอนน็อปเบเกอรี่ต้องรีบทานแล้วเขาส่งมาหลายวันแล้วมีนี้ด้วยโอ้โหไหนลองอ่านสิ แวบสวัสดีค่ะหนูชื่อนินิวเจ้าของร้านนอนนอนน็อปเบเกอรี่ homemade อบสดใหม่ตามออเดอร์ร้านเปิดได้สามเดือนแล้วเนื่องจากที่ผ่านมางานประจำได้รับผลกระทบหยุดงานมาหกเดือนจึงใช้เวลาที่มีคิดสูตรขนมที่มีความหอมอร่อยสดใหม่คนทานแล้วเหมือนได้ทำทานเองเหมือนฝีมือแม่หรือเปล่าหวังว่าพี่ๆจะชอบขนมหนูนะครับสุดท้ายนี้อยากบอกว่าแฟนหนูโคตรชอบรายการ จี จี Cooking ของพี่มากค่ะจนหนูตามไปด้วยแล้วฮ่าฮ่าฝากบอกพี่จอร์จด้วยว่าเลิกป้ายยามาได้แล้วค่ะ <laughs> เลิกป้ายยานะครับรู้สึกว่าเจ้าของร้านนี่จะเป็นคุณนินิวกัญญรัตน์นะครับมาชิมขอบคุณที่ติดตามนะครับผมนี่ฝีมือ มาจัดไปแฟบ ปึ๊บ ปึ๊บอือหือ butter cake อืมมันอยู่ในตู้เย็นผมมาประมาณแบบสองสามวันแล้วแหละออกไปข้างนอกไปนู่นไปนี่ไม่มีเวลาทานเลยไม่ได้ทานสดๆใหม่ๆนะครับปกติ butter cake เขามาแบบซอยแล้วอันนี้มาแบบเต็มๆเพิ่งเคยได้ตักกินแบบนี้แล้วอืมเต็มปากเต็มคำนะดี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 โอ้โหมาเป็น cube เลยอ่ะอืมให้ความรู้สึกเหมือนน้ำอะช็อกโกแลตนะโอ้โหตักออกมาแล้วมันเป็นเป็นชิ้นๆแบบ อืม เอออันนี้ชอบไอเดียไม่ต้องกะปริมาณนี่ตักกินได้เลยเป็นคำๆเลย อืม อืมใช้ได้เลยนะตัวนี้ของเขาสุดท้ายที่เขาส่งมานี่ คอนเฟกสองเจ้าเลยนะ อืม ครับ อืมสองเจ้านี่ก็จะมีความแตกต่างกันนะสองเจ้านี้เนี่ยเมื่อกี้ตักดูมันจะมีความร่วนๆเลยแต่สองเจ้านี้ก็จะก็จะร่วนเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่แบบบางบางเจ้าก็จะมาเป็นปึกแล้วก็แบบเหนียวนิดนึงมันจะแบบเออมันคนละสัมผัสเนาะอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะสองเจ้านี้อยากได้อยากโดนก็ไปครับไปลองอุดหนุนกันดูวันนี้ขนมเลยสองเจ้าเลยซ้ำทางกันหรือเปล่าไม่รู้จริงๆเนี่ยมีคอมเมนต์หนึ่งนะฮะสำหรับแบบร้านอะอยู่โซนไหนจริงๆแบบเขียนมาด้วยก็ดีนะคนดูรายการ Subdar7จะได้รู้ว่าอ๋อร้านนี้อยู่ใกล้บ้านฉันเออน่าสั่งหรืออะไรเงี้ยแนบมาด้วยก็ดีนะครับไปวันนี้ไปตามแม่ก่อนเมื่อวานมีอุบิเหตุเล็กน้อยไป
รีบขึ้นแล้วรีบขึ้นแล้วกูจะสายทั้งทั้งที่นัดที่บ้านไม่ได้นี่ก็สายไปห้านาทีแล้วแหละแล้วก็เขานัดเวลาแบบว่า standby ยังพอมีเวลาให้ยืดตัวเข้าน้ำก่อนไปบรรยายก่อนนะครับเดี๋ยวมา
ใช่อะไรอะเราอะ อะไรอะเราอะบอกทาง
ตื่นเช้าใช่ไหมเราอะ
อะไรอะเราอะเมื่อกี้ผมไปอีกจุดสวอปหนึ่งนะฮะตรงตลาดคลองเตยแล้วก็เฮ้ยทำไมหาไม่เจอวะโอ้โหโซเฟียบอกอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงผมก็วนอยู่แถวนี้วนไปสิหาจุดสวอปไม่เจอ <laughs> มาเหมือนมาแอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะแล้วเราใส่รองเท้าแตะมาอยู่ดีแต่ก็ใส่ไว้ก่อนเนาะ
ก็เนี่ยตอนแรกอะคิดว่าชุดมันจะเป็นแบบคลุมเท้าสุดท้ายผมก็ต้องเนี่ยดูดิ
อ๋อ
เอาถุงพลาสติกคลุม
นี่สุดท้ายก็รองเท้าแตะมาอยู่ดีเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำเอา
ใช่ใช่แต่อย่างน้อยกันส่วนมากไว้ก็ยังดี
ใช่กับกระเป๋าเนี่ยแหละแล้วก็วางหลบไว้ตรงไหนสักมุมหนึ่งที่ไม่เกะกะแล้วก็คนไม่พลุกพล่าน
จะได้ยินพวกหนูใน Subdar เจ็ดใช่ไหมคะ
ไอ้ชี้เอ้ยได้ได้ยินได้ยินนี่ไงนี่ไงฉันซื้อมิกเซอร์มามันมีความหมายแล้วฉันสามารถทำให้มันออกลำโพงได้ด้วยโอ้โหสุดยอดเนี่ยพวกเขาบอกว่าเขาจะถ่ายรูป
เย้ เย้
รวมกับพี่จอร์จ
Have a good day people
ดีเลยพี่โหสุดยอด
Have a good day people.
โหพี่
อย่าลืมไปกด report เจสามชาติตัวจริงกันนะคะ
เอาถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
ผมจะได้ออก YouTube ใช่ไหมพี่
เฮ้ยใช่แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อทาโร่พี่อยากออกมานานแล้วพี่
เฮ้ยทาโร่ทาโร่ไอจีอะไรทาโร่
เ
ฮ้ยทาโร่หมดหมดเวลาแล้วทาโร่โดนตัดออกไปแล้ว อ่าไหนถ่ายรูปรวมมาถ่ายยังไงถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมกันนะคะ หน้าจอที่หนึ่งเลยนะคะ ทุกคนเปิดกล้องค่ะ
ไหนวะหน้าจอไหนวะต้องกดไปนั้น แม่งเงยแล้วกูใช้ซูมไม่เป็นกูทำงานโซเชียลนะเฮ้ย
มีทาง staff เราคอยจับภาพอยู่นะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อมันมีคนตรงกลาง
ต่อไปได้เลยนะคะ
มึงอันนี้คือวิธีการถ่ายรูปแบบ new normal ว่ะต้องมีแบบหน้าจอที่หนึ่งหน้าจอที่สองอ่ะเหมือนว่าเวลาแบบไปเปิดงานประธานอะไรอย่างเงี้ย เออว่ะนี่คือการบรรยายแล้วก็ถ่ายรูปรวมแบบใหม่ว่ะต้องสวิตช์หน้าจอเอาอ่ะนั่นแหละครับเพิ่งบรรยายเสร็จครับยังบรรยายไม่เสร็จถ่ายรูปก่อน
ไหนเห็นบอกมีคนบริจาคมาชุดหนึ่ง
โทษทีหนูใช้มันมันเกิดเหตุการณ์กระทันหันก็เลยเอาออกมาใช้เลยแต่ก็ถือว่าได้ใช้ค่ะใช้ไปแล้วเสร็จแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่
หมดแล้ว
ก็ตอนนี้กำลังไปเอาที่สวนหกสิบชุดอะเอามาที่นี่ไม่ได้บอกชื่อแต่ว่า
เขาบอกว่าเป็นแฟนคลับ
ให้ให้พูดในนามว่าเป็นแฟนคลับอิสระค่ะแต่ว่าแอนตี้แฟนถืออยู่
บริจาคมา
แต่แอนตี้แฟนถืออยู่
ขอบคุณมากเลยครับใช้หมดแล้วนะฮะยังไม่ได้ทันสัมผัสเลย
แล้วก็พี่เขาบอกว่าจะเอามาให้อีกประมาณหกสิบกล่องโดยประมาณใช่ตอนนี้ได้ใช้แล้วนะคะนี่ได้ใช้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เสร็จซากเหลือใช่อย่างรวดเร็วก็กำลังรอทำต่อ
ได้ใช้แล้วนะครับได้ใช้แล้วนะครับอันนี้เราจะเก็บกล่องไว้
ขอบคุณมากนะคะได้ใช้แล้วค่ะวันนี้ก็คือที่เตรียมเตรียมกำลังเตรียมอยู่
เดี๋ยวอิสระเก็บหนวดเข้าไปก่อนเก็บหนวดก็ชุด พี พี อี ก่อนเดี๋ยวหนวดมันเก็บเราเอาฝอย
อะไรลูกอะไรลูก โก้ปากโคตรเหม็นเลยอ่ะโก้ปากโคตรเหม็นเลยว่ะ หยุดชักดิ้นชักงอก่อนลูก
เอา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 
พี่ฉิวกำลังมีปัญหากับมาริโอเทนนิส
พี่ชนะไม่ใช่เหรอ
เออเอออ้วนชนะว่ะ
พี่ชนะ
อยู่ดีๆก็บอกว่าที่รักเขาอยากเล่นเกมเนี่ยต่อสวิตช์ให้เขาเล่นหน่อยพี่จ๋าก็เลยซื้อเทนนิสให้เล่นบรรยายเสร็จเข้ามาแอบซ้อมอยู่
แข่งกันปะล่ะ
แน่ ใครบอกเจ็บนิ้ว
เจ็บนิ้วโป้งนิ้วล็อก
บอกแล้วว่าอย่ากดมั่ว
นิ้วล็อก
มาถึงแล้ว แม่มาแล้วครับแม่มาแล้ว ว่าไงคุณประทีปเห็นเมื่อวานบอกว่ามีเรื่องใหญ่คือน้ำมันซึมที่พื้น
ก็ต้องขอบใจ ก็ซึมที่พื้นกำลังซ่อมเรียบร้อยคงไม่มีปัญหาค่ะ
ตรงนี้ถ้าเจอใครก็เอาไปเข้าเลยใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ส่งได้เพราะว่าเต็นท์ที่น้ำไม่เข้ามีอยู่ เพราะฉะนั้นก็สามารถจะรองรับได้ค่ะ
อ่า
นี่พี่จอร์จพามาดูสวนพี่จิ๋วดีกว่า มีน้องมาเขามาเม้นชื่อกระบองเพชรของอ้วนอ่ะเต็มไปหมดเลย พี่จะมาเล่าให้อ้วนฟังอยู่
ที่
แต่ปัญหาคือ
จำไม่ได้
โอ้ยจะว่าแต่จำไม่ได้อ่านไม่ออก
อะไรกันวะ
มันเป็นพวกแบบชื่อวิทย์อะเนาะพอมันอ่านไม่ช่ำชองเราก็จะจำไม่ได้ พอจำไม่ได้ปุ๊บก็เลยไม่ได้มาเล่าให้ฟัง อ่านี่คืออัปเดตสวนของพี่จิ๋วนะครับ
วันที่เราซื้อต้นไยแอนคือไม้ใบอันแรกก็คือวันที่สามสิบก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งอะ
อือหือ
คืองอกงอกเยอะมากชอบต้นนี้ที่สุดถ้าไม่นับมอนเตอร่านะแล้วชอบอันนี้ฟิโลพอต้นใหญ่แล้วมันเท่อะ
เฮ้ยนี่เหมือนต้นหอมเลยเนี่ย
ไม่เอาอ่ะห้ามกินนะห้ามกินห้ามกินแล้วก็อันนี้ก็ออมชมพูแต่จิ๋วอะรู้สึกว่าจิ๋วไม่อินกับไม้ใบบางๆชอบใบที่มันแบบมีความหนาแบบใหญ่ๆ
นี่นะครับผมนี่โตโยต้าครับบริษัทพิธานพาณิชย์นะครับนี่นำรถมาให้เราใช้ในโรงพยาบาลสนามนะครับขอบคุณมากครับนี่ครับเอามาก็ขนน้ำดื่มมาใช้งานมาเลย เดี๋ยวก็มีการเซ็นมอบกันนิดหน่อยนะครับนี่ถ่ายสักครู่
อ่าเอาเอาคุณจอยอยู่ตรงกลาง
นี่ครับ สองคันนะครับคันสีขาวแล้วก็คันสีนี่
จะจะให้ยืมหนึ่งปีนะคะ
นี่ <laughs>
ให้ยืมหนึ่งปีนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับผมยอดเยี่ยมไปขอบคุณขอบคุณแม่จอยมากครับน้องจ้าจ๋าขอบคุณมากเลยครับพา
ขอบคุณนะคะ โอ้ย ค่ะ
ให้คุณแม่มา
ค่ะค่ะ
ขอบคุณแม่มาเองตั้งใจเรียนครับสู้ๆ
นี่ครับนี่ครับไอ้นี่มีสามหัวแล้วนะครับ ที่วันก่อนเราชำแหละไปเฮ้ยนี่ก็เลยถึงอาทิตย์แล้วหรือเปล่าอันแรกอ่ะ
ใช่อันแรกถึงอาทิตย์ก็คือไม่หลุดแล้ว
เออมันไม่หลุดนะ
ก็ ก็รอมันอ้วนกว่านี้แล้วก็มันจะมีความสีแดงๆเหมือนมันสุกอะ
อ๋อฮะเหมือนหัวสิวอ่ะสิวอักเสบ
ที่รักเป็นยังไงล่ะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ เหมือนเวลาพี่เป็นสิวอักเสบอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่อันเนี้ยไม่รู้มันจะต้องเป็นยังไงต่อ
อืม เอออันนี้มันประหลาดกว่าอันอื่นอ่ะอันนี้มันมีเหมือนกับหัวสิวเซียนเต็มไปหมด
มันเหมือนมันมีงอกออกไปเพื่อไปปลูกเป็นต้นเล็กอย่างนี้อีกใช่ไหม
อ่าไม่รู้พี่ไม่รู้
อืมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เฮ้ยอันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วปะ
ใช่ก็คือเขาไม่ขยายกระถางเพราะว่ามันจะใหญ่กว่านี้เร็วมากอันนี้จริงๆเลี้ยงแบบไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงมันก็เลยแบบมีไหม้บ้างเพราะว่ามัน
โอ้อันนี้อันนี้เป็นด่างนี่
ด่างน้ำตาลคาราเมลไลซ์
อันนี้ อันนี้ เออเขาเรียก caramelize ด่างเป็นด่างมอดไหม <laughs>
หมดไหม
ที่ไปสวอปมาเมื่อเช้านะฮะพบผู้ป่วยสอง สองรายนะครับก็ตอนนี้มาถึงอยู่ตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> แต่อยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวไปเดินดูอีกทีนึงแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะฝนตกแล้วก็มันก็มีปัญหาช่างผู้รับเหมาที่แบบเราก็เตือนแล้วนะว่าเฮ้ยพื้นต่ำไปเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมก็ในที่สุดก็เกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆครับก็ตอนนี้ก็ทำการซ่อมอยู่เมื่อวานสนุกมากอ่ะแม่
สนุกมาก
เดินเดินไงเดินยังไง เหมือนมาเที่ยวแพ นี่ไงความเละเนี่ย นี่ไงเบอร์หนึ่งเลยไปแล้วเตียงยู่เลยครับถือว่าครูประทีปยังมีบุญนะโชคดีถ้าเปิดศูนย์แล้วคนเข้ามาอยู่แล้วนี่โอ้โห
ซึ่งก็คือห้าโมงเย็นเมื่อวานที่มาเจอใช่ไหมเก้าโมงสามสิบหกนาทีของอีกวันหนึ่งคือต้องเปิดที่นี่แล้ว
เออก็ยังแก้กันอยู่ครับไม่เป็นไร
เฮ้ยอันอันนี้ไม่ใช่จากปีที่แล้วใช่ป่ะอันนี้คนละต้น
อันนี้ปีที่แล้วค่ะ
ฮะ
มาพร้อมกัน
อ๋อแต่ไม่ใช่ต้นของพี่ใช่ไหมที่เราไปซื้อปีที่แล้วอ่ะ
ก็นี่แหละซื้อปีที่แล้วเนี่ยมีสามต้นมีต้นนี้
เฮ้ยมันสูงขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ตอนนั้นเราซื้ออะประมาณไม้
เออมันสูงขึ้นเป็นฟุตเลยนี่หว่าเฮ้ยแล้วทำไมมีคำว่าจองด้วย อ้วนขายเหรอ
ไม่ใช่จริงๆมันอยู่ต้นนี้แต่พี่พรวนดินมันไงพี่ก็เลยไปปักไว้ต้นนู้น
อ๋อถึงว่ามันเขียน olive เออทั้งหมดทั้งปวงนะพี่ชอบอันนี้สุดเลยนะ
พี่ซื้อเองอยู่อันเดียวอะนอกนั้นก็คนอื่นให้
อันนี้พี่ชอบนะแบบฟงฟอร์มมันก็ดูแบบดูดี
ว่าไปนี้คือแก่สุดนะห้าปีได้แค่นี้
คือเห็นเห็นพี่อย่างเงี้ยแบบพี่ไม่ค่อยดูเรื่องต้นไม้ปลูกต้นไม้ไม่เป็นแต่ว่าพี่ดูฟอร์มต้นไม้เป็นนะคือเรารู้ว่าเราเราดูต้นเนี้ยต้นนี้สวยต้นนี้แบบไม่ธรรมดาต้นนี้ต้องแพงแน่ๆคือเราดูฟอร์มมันอ่ะเราดูเป็นเราแบบไอ้ต้นเนี้ยสวย
มันก็คือ posture แหละ
นี่เหมือนเป็นแมวมองที่ไปนั่งบันไดสยามสมัยก่อนนะนั่งดักมองอ่ะ
ได้ถามชื่อต้นไม้ต้นนี้ต้นอะไร
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้อ่านไม่ออก
อย่างอันนี้เพื่อนให้มาอันนี้มันน่าจะเป็นแบบตัดมาปักเอาอะปักทำ
อ๋อมันจะไม่ใช่ต้นแบบอย่างนี้
แล้วก็แบบตอนมาเพื่อนเอาไปอบในรถนานมากใบมันร่วงหมดเลยแล้วอันนี้คือที่งอกใหม่มันก็จะเป็นแบบใบอ่อนๆก่อนแต่พอแก่แล้วอะ
ผลมันผล olive เหรอ
<laughs> เขียนว่า love <laughs> เนี่ยถ้าแก่แล้วมันจะเป็นใบอย่างนี้เออเป็นใบเขียวเข้มแล้วก็อันเนี้ยต้นอ่อนก็จะเป็นใบอ่อน
ๆนี่ใบเขียวเข้ม
ใช่แต่ olive แบบตอนกลางคืนอ่ะมันเป็นใบไม้ที่ส่องสว่างในตัวเองนะมันก็คือแบบเหมือนต้นไม้ที่มีแสงอ่ะแต่จริงๆคือไม่ใช่มันเป็นการเล่นเล่นแสงเงากับพระจันทร์กับตัวใบมัน
หรือว่าจริงๆแล้วไฟ แอล อี ดี คือเขาใบ olive ใส่เข้าไป
ไม่น่าใช่ <laughs> อันนี้ก็โอเคไม่ค่อยชอบทรงมันเท่าไหร่แต่ว่า
เดี๋ยวมันก็โต
ใช่
ต้องรอมันโตก่อน
ก็คือต้องทำเป็นไม่สนใจ
เฮ้ยแต่พี่ Amazing ต้นนี้ว่ะนี่คือต้นเมื่อปีที่แล้วจริงๆว่ะมันโตขึ้นเยอะมาก
นี่ดู
เออ
คือมันใบมันเกิดใหม่แบบบ่อยนะ อุ้ยตกใจชิบอะไร
อะไรวะ
มันแรงอ่ะมันแรงอ่ะมันแอบอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะเกิดใบใหม่อีกอะเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
อืม
อันนี้ก็เพิ่งงอกออกมาอันนี้ก็ใหม่อีกแล้ว
อืม นั่นแหละครับอัปเดตครับนี่คือสวนพี่จิ๋วประจำเดือนที่เก้า
ใช่ตอนนี้พี่จิ๋วมีต้นหนึ่งที่กำลังอยากได้อยู่ชื่อฟิโลเดนดอนออริกอซัม
จำได้ไงวะ
มันจะเป็นใบใหญ่ๆถ้าแต่ก่อนก็คงจะเรียกว่าใบบัว <laughs> ทุกอย่างพี่ใบใหญ่เป็นใบบัว
อืม อืม
แต่อันเนี้ยคือมันสวยมากมันจะมีความแบบน่ารัก
เออสวยก็ดีแล้วนี่
อยากได้อีกต้นหนึ่งจังเลย นะ ขอแค่สามใบก็พอ เข้าด้วย
มาดูงานนะครับนี่ เลขาผู้ว่าอัศวินนะครับมาดูเพราะว่าเกิดปัญหาเมื่อวานก็อ่ะเป็นเรื่องใหญ่กันที่จะต้องช่วยกันประสานงานต้องเปิดให้ได้ครับต้องเปิดให้ได้ต้องให้มันใช้งานได้พวกผมก็มาช่วยกันดูนี่เขาพอเขารู้ปัญหาก็มาช่วยกันดู
ใช่
อืมนั่นแหละถูกแล้วแหละ
เพราะว่าบางครั้งปัญหามันแก้คนเดียวไม่ได้
ใช่
ท่านประธานเขาบอกว่าใครมาเนี่ยเราต้อนรับหมดไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนจะเป็นพรรคไหนก็รับหมดเพราะว่าสุดท้ายอ่ะประชาชนได้ประโยชน์ทำด้วยใจก็คือให้ประชาชนได้เท่านั้นเองอย่าไปคาดหวังเรื่องอื่นที่ประธานเขาพูดเมื่อวาน
อ่าท่านประธานประธานและรองประธานนะแม่ก็เป็นรองประธาน
ใช่ ต้องบอกว่าคณะทำงานดีกว่า
คณะทำงานใช่คนที่ทำงานจริงๆนะแอบนินทาครูประทีปก่อนครับนินทาครูประทีปเวลาทำงานนะครับนี่ก็จะยืนอยู่หน้าสุดเลยครับเออนี่ชี้ไม้ชี้ไม้ชี้มือเอ้ยทำงานไปแล้วเริ่มชี้มือเริ่มชี้เริ่มชี้ใช่ใช่นี่ไงชี้แล้วชี้แล้วชี้แล้วครูประทีปชี้แล้วชี้แล้วอ่าอันนี้คือเวลาไม่มีกล้องนะฮะก็จะอยู่ข้างหน้าเลยครับแต่เวลามีกล้องนะฮะ
เออ แม่จะอยู่แถวๆนี้
ใช่อ่าสมมตินี่นี่นี่ถ้าถ้าเวลามีกล้องนี่แม่อาจจะยืนอยู่ตรงนี้ครับถ้าเวลามีสื่อแม่จะยืนอยู่ตรงนี้แต่เวลาไม่มีกล้องอ่ะแม่ก็จะไปยืนเนี่ยข้างหน้าเลยอ่ะเสาบังละแม่หายแม่หายอ่าไปคุยอะไรก็ไม่รู้ไปคุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ก็นั่นแหละทำงาน
และข้างหน้าจะมี ก็อย่างไปที่บอกไปเมื่อกี้คือมันทำคนเดียวไม่ได้
ใช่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 แต่จริงๆคนทำงานคนอื่นก็มีอยู่นะลงพื้นที่อยู่
อืม ใช่
ประสานกันหลายทางไป เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ชุดพอสอมาแล้ว เอ๊ะทำไมนะวันนี้มีแต่เรื่องหน้ามันค้างนะครับเลขไมล์มันค้างก็เลยเอาไปเช็คมาเขาก็แจ้งว่าเฮ้ยประกันเราหมดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมาเช็คเครื่องไม่ตรงเวลาแล้วก็แบบเฮ้ยต้องตรงเวลาด้วยเหรอปรากฏว่าเขาบอกว่าต้องมาทุกหกเดือนถ้าเลขไมล์ยังไม่ถึงผมก็ไปตอนเฉพาะเลขไมล์อย่างเดียวจะพลาดอะไรง่ายๆอย่างนี้เลยนะอิสระโอเคครับมันก็ไม่รู้เนาะก็ขอให้ทางเวสป้าเห็นใจอิสระด้วยอย่าตัดประกันผมเลยผมไม่รู้กลับบ้านได้ชุดพอสอแล้วกลับบ้านเออสบายใจ
เอ้ยโนการ์ดนี่คือสิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดแล้วคือเอ่อแวะลงฟุตในคอมแล้วก็เอากล้องลงมาถ่ายเพิ่มแล้วลืมเอาการ์ดมาไม่เป็นไรกล้องมือถือไปเลยโจทย์วาดแลกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่ ชลาวันนี่รอเรือรอลิงต้องให้ชัดชลาวันก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับก็คือจระเข้เนาะพี่จอร์จวาดแล้วลืมว่ามีคำว่าจันในโจทย์
ก็ไปเติมสีเหลืองสิ
ลุงเงี้ย background เป็นสีเหลืองดีกว่าเรารับบีฟมาแค่คำว่าชลาวันใช่ไหมแล้วทีนี้สมองก็แล่นและชลาวันงั้นเราจะเล่นกับคำว่าชราชราสุดก็คือเหลือแต่งะเง่ากระดูกเนี่ยว่าแบบว่ามาก็สนุกดีนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนมาสายเนี้ยแต่เราเริ่มเข้าใจวิธีการทำงานแล้วว่าเราเริ่มทำไปโดยไม่คิดได้แล้วอะสนุกดีสนุกดีเป็นไงรูปพี่จอร์จ ชิงชิงมาชิงชิงมา อย่างนี้ครับนี่มีน้องส่งน้ำสกัดเย็นซึ่งพี่จอร์จแอบกินแล้วแล้วพี่จอร์จชอบมากเลยจะมาบอกต่อนะเรากินน้ำผลไม้พวกนี้มาหลายยี่ห้อแล้วแต่ละอันจะมีข้อดีต่างกันแต่ข้อดีของอันนี้คือเรารู้สึกว่าเรา feel the nature มากที่สุดแล้วเนี่ยคือสีมันก็จะ plain plain อย่างนี้เลยครับ
มันก็ เออแล้วก็คลักหน่อย
พี่ลองอะไรดีวะ
ลองมังคุดสิ
อ่าได้ไหม
ช่วงนี้เขาฮิตน้ำมังคุดกันนะ
มังโกสตีนหรือว่าภาษาไทยก็คือมะม่วงส้นตีน
ใช่ เอ้ย
<laughs> โอ้เนี่ย
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะอร่อยไหม
มันคือการกินมังคุดที่เอากากทั้งหมดออกไป
ชิมหน่อย เอาเม็ดออก
ใช่
อืมการกินแต่น้ำมันรสชาติอย่างนี้นี่เอง
เออนั่นแหละครับนั่นแหละครับไปสั่งซื้อกันได้ที่นี่เลยทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี นะครับมาลอง underscore healthy ขอบคุณมากขอบคุณมากอร่อยอร่อยอร่อยพี่จอร์จอยากกินมะม่วงปั่นมีใครขายมะม่วงปั่นไหมอยากกินมะม่วงปั่นมาหลายอาทิตย์แล้วยังไม่ได้กินมะม่วงปั่นเลยพี่จอร์จไปแล้วนะครับ see you tomorrow นะสู้ๆบ๊ายบาย ไอ้เชี่ยอันนี้กูต้องอัดเพิ่มจริงๆว่ะกูเพิ่งดู trailer The Matrix มึงโอ้โหปกติไม่ทำคลิป reaction นะเชี่ยมันมีหลายอย่างในหัวมากเลยเว้ยตอนเนี้ยเพิ่งดูรอบเดียวนะไม่ดูเจาะนะหนึ่งคือชอบเพลงมากรู้สึกว่าเพลงใน trailer โคตรดีดีโคตรสองคือมีหลายความกลัวอยู่ในหัวกลัวแรกเลยคือเราคาดหวังมหาศาลมากเห็นอย่างนี้พี่จ๊อบเป็น fanboy Matrix มากนะเว้ยคือเราแม่งแบบเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราลึกสมัยที่เราสามารถลึกได้ตอนมัธยมเราเออพูดถึงความกลัวกลับมาที่ความกลัวหนึ่งคือกลัวว่าเราคาดหวังสูงมากแล้วยุคสมัยปัจจุบันพอไปดูจริงอะกลัวว่ามันจะดึงให้เราว้าวเหมือนสมัยก่อนไม่ได้อะเสร็จแล้วกลัวที่สองเลยคือกลัวว่าจะมีฉากแบบว่าฉากเสิร์ฟอะฉากที่เสิร์ฟแฟนอะเช่นแบบเรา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 เห็นใน trailer พวกมึงไปดูก็ได้มันจะมีฉากที่แบบเฮ้ยอันนี้แหละคือแบบ scene เก่าๆแล้วเขาแบบเอามาเสิร์ฟแฟนเก่าอะเรากลัวว่าฉากแบบนั้นจะเยอะเกินแล้วก็โอ้แม่งมีแต่ความตื่นเต้นพรั่งพรูเต็มไปหมดเลยเว้ยตอนเนี้ย <laughs> ปกติไม่ทำคลิป reaction นะแต่ว่าอันเนี้ยตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยจะถ่ายดีไหมหรือว่าเอ้ยรอไปพรุ่งนี้แล้วค่อยถ่ายแต่ว่ามันโอ้โหพอดูจบแล้วเพลงแม่งดีจนต้องถ่ายเลยนั่นแหละคราวนี้